เราก็รู้สึกว่าเราเขียนจากมุมมองหนึ่งที่ วันนั้นมันเป็นวันที่แย่มากแล้วแบบถ้าจุดเริ่มต้นของเพลงนี้นะมันมันแย่มากพี่แล้วแม่โทรมาพอดี มีปัญหาทุกอย่างเลยแล้วบอกว่า ตังค์ก็ไม่มีโน่นนี่นั่นอะไรนั่งอยู่บนท้ายรถตู้ที่แบบรังสิตเข้าในเมืองที่มีแสงไฟสีส้มฟิวเจอร์พาร์คนั่งอยู่ฝั่งขวาเบาะหลังสุดแล้วแม่โทรมา ด้วยโทรศัพท์ที่ไม่ใช่ touch screen ด้วย แล้วมันต้องแบบ เขาถามว่าเป็นยังไงแต่ว่าคือร้องไห้แล้วอะ แต่แบบต้องทำให้เขาไม่รู้ว่าแบบ เออ
อ่า
มันคือเนื้อเพลงเลยครับ
ใช่
มีคนโทรมาว่าเป็นยังไงแบบ
เออ
ต้องทำน้ำเสียงว่ามันเป็นยังไงแต่มือซ้ายอะปาดน้ำตานี่คือใช่เพราะว่าถือโทรศัพท์มือขวาอยู่
อ่า
ถือโทรศัพท์มือขวาอยู่
นี่คือเรื่องของพี่บอยจริงๆเลย
ใช่ครับแล้วก็หลายคนที่เป็นเด็กต่างจังหวัดก็น่าจะรู้สึกแบบแบบ
มีคนโทรมาว่าฉันนั้นเป็นยังไง สบายดีไหมกินข้าวหรือยัง ต้องทำเข้มแข็งและเหมือนไม่เป็นอะไร ต้องบอกว่าไว้ต้องกลั้นน้ำตา คิด ถึง จัง